สวัสดีครับที่เห็น มานะยุงก็มากันเยอะนะครับน่าจะพูดซะหน่อยนะครับ ที่เห็นเนี่ยต่อพ่วงกันอย่างเงี้ยนะฮะ มีคนพูดว่าไม่ใช่มีคนมีมือกีตาร์เก่งๆอ่ะพูดว่า เราเล่นกีตาร์เป็นเล่นกีตาร์ได้ดี ก็คือส่วนที่ดี ใน skill ส่วนตัว แต่ ต้องมี sound ที่ดีด้วย sound ที่ดีเนี่ย มันต้องรวมถึง sound ที่เราใช้ฝึกซ้อมใช้ปรับ ใช้ train ให้ตัวเองในการที่จะปรับจะเซตมัน กับ sound ที่ต้องไปเล่นจริง บนเวทีนะครับ ผมเคยเอาคลิปที่ผมทำ sound ไปเล่นบนเวทีเนี่ยด้วยเอฟเฟกต์หลายๆชุดไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าเป็น multi effect บ้างละหรือไม่ก็พวกที่ต้องต่อพ่วงหรือพวกที่เป็นก้อนอย่างเดียวบ้างละวันนี้ก็เลยมัดรวมมากับเอฟเฟกต์ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็น ที โอ ดี เก้า ของ Maxon นะครับอนาล็อกเป็น tube หลอดเล็กๆ สไตล์ของเขาที่เขาผลิตออกมา ตัวนี้ก็ค่อนข้าง แพงระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเนี้ย สองพัน กว่าบาทก็เป็น preamp ตัวนี้ สองร้อย กว่าบาทที่ผมซื้อมาตอนนี้มัน สี่ห้าร้อย แล้วนะ ไอ้ยี่ห้ออะไรเนี่ยฟิมิอะไรเนี่ยนะนะส่วนตัวนี้เนี่ยเจ็ดแปดเจ็ดแปดร้อยเอง ก็เป็นเสียง reverb นะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวนี้อยู่ที่พันสามเองนะครับ อ่ามันดีที่มันตรงมี direct เอ่อ ดี ไอ box นะมี direct box direct out เนี่ยวิ่งเข้า mix ได้เลยโดยโดยที่เสียงที่เราเซตผ่านทั้งหมดเนี่ยวิ่งเข้าตัวนี้แล้วมันจะมีแจ็คตัวด้านเนี้ยนะด้านด้านที่อยู่ด้านเนี้ยนะฮะ ด้านมุมซ้ายเนี่ยนะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยวิ่งเข้า mix แล้วก็ไปไป equalizer out ของมันออกก็คือไม่ต้องใช้ equalizer ผ่าน mix คือใช้เสียงสดที่วิ่งจากที่เราเซตจากหน้าตู้ เสียงก็จะเหมือนหน้าตู้วิ่งเข้าผ่าน พี เอ ออกภาคขยายยังไงอย่างนั้น อยู่ที่ power amp ของเสียงกลางเสียงแหลมเสียง sub เราจะปรับไว้ balance ให้มัน natural หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ natural เราก็เช็คได้จากเสียงกีตาร์นี่แหละ เพราะว่าเสียงกีตาร์ออกไปภาค พี เอ แล้วมันเพี้ยนจากหน้าตู้เนี่ยแสดงว่า การ set up ภาค พี เอ ของเราเนี่ยมันก็ไม่ balance กับสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็เอาไว้เช็คความเคลียร์ของกีตาร์หน้าหน้าตู้ของผมเนี่ย อย่างเงี้ยฮะ clean อย่างเงี้ย เสียบ ดี เอ็กซ์ แอล อาร์ ออกภาค พี เอ แล้วปุ๊บมันต้องได้อย่างนี้เลย สมมติว่าเป็นเสียงนี้ ออกหน้า พี เอ ต้องเป็นเสียงนี้เลยนะฮะ ถ้าบี้แสดงว่าต้องไปเซตภาค พี เอ ใหม่นะครับ อย่างเงี้ยเสียง clean อย่างเงี้ย ต้องได้อย่างนี้เลยสมมติว่าใส่ overdrive เข้าไป ต้องได้อย่างนี้เลยนะครับภาค พี เอ สมมติว่าใส่อ่าอ่าภาค อ่าอันนี้อธิบายในเรื่องของการออกภาค พี เอ นะครับ distortion หรือ เสียง drive ต้องออกอย่างนี้เลยนะฮะถ้าบี้ไม่ใช่ครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ย ก็จะมีประโยชน์ตรงนี้ตัวนี้มันอยู่มุมนี้นะครับ ผมเลื่อนมาเดี๋ยวกลัวไฟมันจะดับนะครับ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ตรงเวลาเข้า mix mixer เนี่ยแล้วออกภาคภาคขยายนะครับ ก็ต้องไป balance ภาค พี เอ out ที่ออก speaker ที่สมดุลออกมา มันต้องได้อย่างนี้เลย จากหน้าตู้หลังอยู่ข้างหลังเราดังอย่างนี้ หน้า พี เอ ต้องดังอย่างนี้เลย เสียง reverb chorus ต้องอย่างนี้เลยฮะ ห้ามบี้ หรือถ้าเป็นของตัวมันเองออกมาอย่างนี้ นะฮะ ต้องเป็นอย่างนี้เลย นี่คืออธิบายเบื้องต้นนะครับ เอาละมาดูกันก่อน กับเอฟเฟกที่ถามว่าเมื่อเรามีก้อนกับ multi effect เราจะพ่วงมันอย่างไร นะครับ ถ้าเราพ่วงแบบหน้าตู้ กีตาร์เข้านี่ ไล่มาตัวนี้เข้านี่ตัวนี้เข้านี่เข้านี่เข้านี่นี่เราจะเรียงอย่างไรนะครับ ในส่วนที่ผมชอบเมื่อมี multi effect สักก้อนหนึ่งสักชุดหนึ่งไว้ เป็น ภาค เข้าต่อเข้าตู้แอมตัวนี้เข้าตู้แอมนะครับเส้นนี้ ก็คือ mono out เนี่ยอันนี้ in ก็คือพ่วงมาจากตัวนี้ไล่มาจาก drive อ่อนคุณมี drive อ่อนหรือ booster หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ตรงนี้ ถ้าคุณมี pedal volume ให้อยู่หลังสุดนะครับถ้าเอา pedal volume ไปอยู่ข้างหน้ามันจะไปเร่งลดสัญญาณ output จากกีตาร์แล้ววิ่งเข้า input เนี่ย มันจะทำให้สัญญาณเข้าเอฟเฟกต่างๆมันไม่เต็ม เอฟเฟกที่อ่า pedal volume เนี่ยจะต้องอยู่ข้างหลังสุดก็คือพ่วงมาเสร็จแล้วมาถึงตรงนี้แล้วถึงจะนอกจากเอฟเฟกตัวไหนที่มันมีอ่า jack in pedal เข้าไป manipulate หรือคือไปประมวลผลข้างในก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งในการต่อนะครับแต่ถ้าต่อเข้าหน้าตู้เลยเนี่ยแนะนำให้เอา pedal effect อยู่หลังสุดก็คือแค่เร่งลด volume ที่ปรับแล้ว ให้มันดังเบา เท่านั้นเองแต่ถ้าคุณเอา volume มาไว้ข้างหน้า มันเป็นการเร่งลด input นะจะต่างกันนะครับ สัญญาณเบาเข้าเอฟเฟกมันก็เบาแหละปกตินะครับแต่ถ้าสัญญาณเต็มเข้าเอฟเฟกมาเรียบร้อยหมดแล้วก่อนจะออกตู้เร่งลดเบาก็ไปแค่ level up down หน้าตู้เท่านั้นเองนะครับ หรือนอกจากเอฟเฟกบางตัวถ้าคุณจะต่อระดับ ต่อแบบ send loop return เนี่ย ก็ อาจจะใช้ Input ผ่านตัวกีตาร์ได้เลยนะครับซึ่งตรงนั้นผมก็ยังไม่เคยลองนะครับแต่นี้เรามาอธิบายในสูตรนี้ง่ายๆกันก่อนสำหรับเอฟเฟกที่มันมี pedal อยู่ในตัวอยู่แล้วอย่างหลายๆรุ่นนะครับไม่ว่าจะราคาแพงราคาถูกเนี่ยเขาเรียงลำดับ ตัวเอฟเฟกให้เรียบร้อยนะครับคือได้เสียงเสียงได้ได้อ่อนได้แก่ผสมกันได้ อ่าเสียง reverb เสียงก้องเสียง modulate เขาต่อเรียงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแม้กระทั่งบางรุ่นก็ยังมีหน้าจอสัมผัสให้คุณไปต่อเรียงเอาเองก็ได้ต่อมั่วเสียงก็ออกมาผิดนะครับก็ตามนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนที่ผมทำนะครับ ไดอ่อนอย่างพวก overdrive พวกเอาไว้ boost นะครับ เดี๋ยวมาจะมีวิธีว่าตั้งอย่างไรนะครับ แล้วก็เสียงแตกตัวนี้มันก็เป็น preamp จำลองซึ่งก็มีทั้งเสียง clean แล้วก็เสียงแตก ดังอีกนิดหนึ่งได้ไหม อ่าผมกลัวมันจะดังไปก็กดค้างไว้ก็ save นะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็น modulate ก็คอรัสแหละนะครับ เจ้านี้ก็เป็นเสียงก้องกังวาน reverb delay ช้าหน่อย อ่า decay นิดหนึ่งเยอะหน่อย อ่า ครับ เอาละ เข้าใจละ ทีนี้เราจะเซตเสียงมันอย่างไร ยังไม่พูดถึงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมีไว้เพื่อจะเทียบให้เห็นว่า เสียงที่เรียกว่าดิจิตอลกับเสียงที่เรียกว่าวิ่งแบบเข้าสัญญาณอย่างนี้ จริงๆมันก็เป็นดิจิตอลนั่นแหละ แต่ก็พยายามแยกออกมาเป็นก้อนเพื่อให้ง่ายต่อการ control แล้วก็สัญญาณก็ Input Output แบบ two bypass ไปทุกตัวนะครับ ก็จะมีความเป็นอนาล็อกแล้วก็สัญญาณก็จะมีความแตกต่างกันชัดเจน เดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นนะครับ เอาละ ผมเซตตัวนี้ไว้อย่างไรจากเสียงตู้ clean ธรรมดาปกตินะครับ นี่เสียงตู้ clean แล้วก็ pick up humbucking นะฮะ มันตัดคอยไม่ได้ฮะ มันแรงก็ต้องใช้วิธีลด volume ลงนิดนึง ตัวนี้ดูก่อนไม่ใช้ preamp ตัวนี้ไม่ใช้นะครับ อ่า ผมก็จะปิดมันโดยการกดค้างปุ๊บแล้วกดอีกทีหนึ่งอ่า นี่คือจากหน้าตู้เลย ถ้าเรามี preamp ขึ้นมา เสียงก็จะเปลี่ยนไปนะอันนี้ผมจะลองเสียงแบบ Fishman มันก็เหมือนหรือไม่เหมือนก็ไม่รู้แหละนะครับ มันอาจจะแตกไปนิดอ่าลด gain มาลง เร่งอ้วนมานิดนึงอ่ะประมาณนี้น่าจะได้ กดค้างมันก็จะ save เจ้าฟังก์ชันตัวนี้ก็ยังมีลักษณะแบบเป็น ไอ อาร์ ด้วยนะฮะ กดคู่อย่างนี้ จนสวิตช์มันทำงาน มันจะกระพริบเห็นไหมเสียงก็จะเปลี่ยนไป แล้วกดอีกทีนึง กดค้างไว้อีกทีนึงก็เป็นสวิตช์เปิดเสียงแตกนะครับ ทีนี้ก็จะมีสองเสียงก็คือ นี่คือเสียงของเขานะครับ จากเจ้าตัวนี้ พอเราไม่ใช้กดค้างไว้ปุ๊บหนึ่งปิด นี่คือจากหน้าตู้ เสียงแตกอ่อนเราเซตอย่างไร จากเสียง clean นะครับ กด overdrive สักตัวหนึ่งที่คุณมี เสียงประมาณนี้ฮะ นี่คือตัวแรกที่เป็น overdrive นะครับ ใส่ delay เข้าไปดิ ก็เล่นเพลงพวกเพลงป๊อปเพลงอะไรได้ครับ อ่า ผมก็จะปรับไว้ประมาณนี้นะ เวลาใช้อะไรที่มันเป็น drive ที่ค่อนข้างแรงขึ้น ผมก็จะมาปรับตัวนี้ให้เป็น drive เสียงแบบนี้ จากการปรับครั้งแรกก็คือใช้เสียง clean ของมันจากเจ้า preamp ตัวนี้ ปรับเขาเรียกอะไรความสมดุลของเสียงก่อน ให้เป็นเสียงที่เราต้องการ เสียง clean ที่เราต้องการเงี้ย อ่าเอา reverb ออก โอเคนะฮะ พอเสียงได้ ใช้วิธีลด volume ลง ในเพลงที่เบาลง ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะครับสำหรับสิ่งที่ผมตั้งไว้ ทีนี้ผมอยากจะใช้เสียงที่มันแรงขึ้น สมมติกำลังเล่นอยู่เป็นเพลงสักเพลงหนึ่งที่รุนแรง เห็นไหมถ้าไม่ใช้ เสียงมันมีความเหนียวไม่พอนะ จากฟังทีแรกฟังดูเหมือนดีนะเนี่ย ผมปรับ sustain แล้วก็ gain มันไว้แค่นี้เหตุผลเพราะต้องการ sound character ที่ชัดเจนของมันว่าเฮ้ยมันเป็นเสียงแอมแบบนี้นะ ผมจะไม่เร่งเจ้าตัวนี้ไว้โอ้โหได้ gain จนแบบสุดเบลอเบล่านะครับ เพื่อ sustain มันดูเหมือนเหนียวเหนืด เวลาไปเล่นกับตู้แอมจริงๆไอ้เจ้า gain ตัวเนี้ย นะครับ มันทำอะไร ออกภาค พี เอ ปุ๊บมันทำให้ภาค พี เอ มันถูกรบกวนสัญญาณ gain ที่สูงเกินไป over gain ผ่านภาค พี เอ ที่ขยายแรงออกไปทำให้ sound มันไม่สดนะครับเวลาเราเล่นนะครับนี่คือลักษณะการทำงานและการใช้งานเล่นพวกก้อนพวกลักษณะสัญญาณอนาล็อกที่ควรจะ คำนึงถึงมากๆเช่นกันนะครับ ทีนี้ผมเล่นตัวนี้อยู่ดีๆผมต้องการมันแรงขึ้นก็แค่ ใช้เจ้าตัวนี้จากเสียงที่เราปรับไว้ครั้งแรกเห็นไหมฮะ overdrive อ่อนๆประมาณนี้ เป็นเสียงที่มี character ของเสียงที่เรียกว่า Blues Booster Blues Booster นะครับซึ่งเจ้าเสียงพวกนี้มันจะให้ character แบบ Blues เนี่ยเราจะไม่เร่งไว้เยอะจนกลายเป็น overdrive หรือ super overdrive อย่างนี้ หลายคนใช้งานเดี่ยวๆก็มักจะนิยมอย่างนี้ขอ overdrive ปุ๊บโอ้ขอ gain สุดๆนะ มันก็ดีหรอกฮะในการที่เราเอามาโซโล่เพลงพื้นๆ ก็ดีฮะ แต่ผมนิยมทำตัวนี้ไว้ให้เป็น Blues Breaker หรือ Blues Booster เพื่อเอา character ของเสียงอะคูสติกของตัวกีตาร์ที่มีความสวยงาม ในแบบฉบับบลูส์ นะครับมา boost เจ้าตัวนี้ อ้าวอ้าว ไม่ใช้ นะเสียงมันจะดูเหมือน dry นะครับแต่แห้งๆ drive ตัวนี้ปรับให้ได้ character คุณจะปรับตู้ amp แบบไหน character ของอ่าอุปกรณ์ของคุณที่คุณมีให้มันได้ออกมาอย่างไงอันเนี้ยมันเป็นจำลองแบบ Fishman ไว้ อ่านะผมจะลองเปลี่ยนไปจำลองแบบ Mesa Boogie สิ เห็นไหมได้เข้าแรงมาก เนี่ยประมาณนี้นะครับ อีกนิด อ้าว save เช็คเสียง clean ก่อน อ่านี่เขาบอกว่าเสียงเจ้า Mark ห้านะ Mark ห้าอืม Drive มัน boost เจ้าตัวนี้ เห็นนะฮะ ปรับเจ้าตัวแรก boost ให้เป็นซาวแบบนี้นี่ ไม่แรงเลยนะฮะ ได้ sound acoustic ของตัวกีตาร์ออกมาชัดเจน ผสมกันปุ๊บไปอีกเรื่องเลย ใส่ reverb เห็นไหมครับนี่คือวิธีปรับเอฟเฟกต์สองตัวนี้นะครับส่วนเจ้าตัวนี้แล้วแต่ชอบฮะใส่ยังไงก็ได้ อ่ะใส่น้อยใส่เยอะ แจ็คโดนพื้น เจ้าตัวนี้ decay มากสัญญาณมากตามหลังมาก ไปปรับเอาฮะฟังก์ชันอะไรมีเยอะแยะอันนี้เราไม่พูดถึงละ อ่าไม่ใช้ เอาละจบไปสำหรับเจ้าตัวนี้ ทีนี้ผมต่อพ่วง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 เข้านี่ แล้วมาเข้า input ตัวนี้ตัวนี้พูดเอาเอาพุทออกตู้ ถ้าคุณจะต่อแบบ send loop return ก็คือตัวนี้เข้า inter input อ่าเข้า input หลังจาก send loop นะ อันนี้ตัวนี้ไปเข้า return นะครับ แล้วก็ใช้แจ็คเส้นเดียวต่อเข้าหน้าตู้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ พร้อมกันนั้นไอ้ตัวนี้ก็สามารถส่งออกภาค พี เอ ด้วย เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้ปกตินะครับ ผมก็จะมีหัวแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ ยาวเป็นสิบกว่าเมตรอยู่ เวลาเล่นบนเวทีก็จะมีสำรองอยู่สามเส้นนะครับ เสียบ้างอะไรบ้างก็เปลี่ยนทันทีนะครับ ทีนี้เรามาฟังว่าฟังออกไหมว่าเสียง drive กับเสียง Chorus Reverb Delay แบบที่เป็น Multi Effect ทำไมใช้งานบางคนถึงบอกว่ามันดิจิตอลเกินไปนะครับ ฟังเสียงแรก นี่ผมเค้นส่วนที่ดีที่สุดของเขาออกมาแล้วนะฮะค่อนข้างดีนะฮะ ฟังออกไหมฮะว่าดิจิตอลยังไงนะฟังออกไหมฮะฟังออกไหมครับนะหัวเสียงเขาจะมีความแป้งแป้งค่อนข้างเยอะไม่มันไม่อุ่นอิ่มนะครับเอาละนะผมปิดนะปึ๊บให้ฟังเจ้าตัวนี้อ่ะคล้ายๆกันนะแต่เจ้านี่หัวเขาจะอุ่นมันไม่แป้งนะฮะฟังดูนะฮะอ่านี่ปิดปิดเจ้าตัวนี้อ่ะปิดเจ้านี้เลยอ้าวเจ้านี้แม้หัวเขาจะเล็กไงแหลมแหลมนี่เรียกว่าซาวแบบดิจิตอลแท้ๆนะครับเห็นไหมฮะแข็งแข็งแก้งแก้งปิดนะครับใช้เจ้าตัวนี้ผมจะไม่เปิดอ่าเปิดตัวนี้ด้วยก็ได้อ่ะแค่นี้เห็นไหมครับนี่ที่เรียกว่าก้อนแบบดิจิอนาล็อกนะครับอย่างน้อยก็มีความพยายามที่จะทำให้มันเป็นแบบอนาล็อก to bypass ออกมาแล้วก็ผังวงจรข้างในมันยังไงมันก็หนีพ้นดิจิตอลไม่ไม่พ้นนะฮะพวกอิเล็กทรอนิกส์ข้างในมันก็เป็นดิจิตอลนะฮะแต่ก็ยังมีพวกไดโอด capacitor มีอ่า ไอ ซี ชิปอะไรต่างๆซึ่งก็ทำงานแบบเดียวกันกับตรงนี้แต่เวลาประมวลผลออกมาแล้วมันจะมีความใกล้เคียงกับอนาล็อกสูงกว่าเห็นไหมหัวเขาไม่ไม่แหลมไม่อ้วนไม่อู้แค่นี้ฮะ reverb กับ sound ธรรมดาเนี่ยปิดปุ๊บเนี่ยฮะเห็นไหมฮะมันแป้งแป้ง นี่ไงชัดเจนยังเอามีคอรัสด้วย อ่ะ วิธีปรับเจ้านี่ผมผมไม่ไม่พูดไม่อธิบายแล้วนะครับ อ่ะ ดูนะฮะ อ้วนไปใช่ไหม อ่ะเร่งกลางหน่อยอ้าวเนี่ย เจ้า ไอ อาร์ สุดท้ายแล้วไอ้ตัวหลังสุดอะ เสียง โอเคที่สุดนะ ไม่หลอกหูว่าเป็นดิจิตอลที่สุดส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ค่อยใช้เพราะว่าผมใช้ตู้แอมจริงผ่านหน้าตู้อยู่แล้ว อ่า ประมาณนี้ นะครับก็ยังมีเสียงแป้งๆที่เป็นเสียงที่แบบค่อนข้างดิจิตอลจ๋านะฮะ ฟังออกนะครับทีนี้ เอา มาฟังเจ้าเสียงนี้ผมปรับไว้คือเสียงแตก นะครับ นี่คือเสียงที่น่าจะดีที่สุดแล้วที่ผมหามันเจอนะครับจากการปรับเนี่ยก็ใช้ปรับไปเรื่อยฮะใช้ gain ใช้ tight ตัวนี้แล้วก็เลือก gain แล้วก็เลือก ไอ อาร์ ตัวสุดท้ายนะครับ ลองไม่มี reverb อยากให้แหลมเพิ่มมา อ่า มี reverb มี delay เห็นนะฮะแต่เขาจะได้เปรียบไอ้ก้อนนี้เพราะผมไม่มี noise gate ตัวนี้เขามี noise gate ให้มันก็เลยเงียบนะฮะ นะใส่คอรัสดิ ก็ได้ character ที่โอเคนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้แต่ฟังออกไหมว่าดิจิตอลอย่างไร ฟังไม่ออกใช่ไหมฮะเพราะเสียงมันดูเหมือนดี เล่นแล้วมันจะรู้เลยว่ามันแข็งนะแข็งมือกว่านะครับทีนี้ลองมาฟังเจ้านี่ดูนะครับ เปิดมันก่อนให้มันเป็น อ่าเอาละปิดเจ้านี่ เปิดให้มันเป็นล็อก อันนี้ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ เปิด reverb อ้าว boost ตัวนี้ เล่นแล้วมันจะนวลมือกว่านะครับ คำว่าดิจิตอลเนี่ยความรู้สึกนะแล้วหัวโน้ตมันก็จะมีความอิ่มกว่า ต่างกันชัดเจนฮะ ใครจะบอกว่าดิจิตอลตัวไหนทำได้ดีนะเอาผมก็ไปฟังไปไล่ฟังมาเยอะนะฮะ ผมว่าก็ยังสู้ character ลักษณะนี้ไม่ได้ อ่า boost มันเข้าไป นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยเสียงจีดีขึ้น <laughs> นะต้องมี noise gate นะผมไม่ได้ซื้อไว้นะครับ เอาละนี่ก็คงน่าจะเพียงพอกับการอธิบายเหตุผลว่ามันดิจิตอลยังไง ฟังออกกันไหม นะครับหรือ sound ที่ควรจะปรับเล่นแล้วใช้งานบนเวทีจริงๆมันแตกต่างกันอย่างไรกับ multi-effect ที่หลายคนอาจจะเชียร์หรือไปลองมาแล้วบอกโอ้มันดีจริงๆลองกับตรงนั้นตรงนี้นะครับมันอาจจะดีนะฮะกับอุปกรณ์ที่ครบสมบูรณ์กับมันอย่างเช่นพวกอ่าพวกแพงๆสี่ห้าหมื่นเซตหนึ่งมันอาจจะต้องมี speaker ไอ อาร์ ของเขาด้วยนะสามารถโหลดเสียงปรับเสียงให้เข้ากับตรงนั้นด้วยแต่พอไอ้จะอย่างพวก M Box อะไร M Black Box Black Box พวกอะไรต่างๆที่ราคา สองสามพัน ก็ได้ประมาณนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Fema Tank G ไม่ว่าจะเป็นพวก Sonicake ไม่ว่าจะเป็นอะไร ไปใช้แล้วก็เล่นกับ Sound Interface Sound Sound Card หรือใช้ speaker ที่เป็นสตูดิโอเนี่ยมันออกมาฟังดูดีนะฮะ แต่ไปใช้งานบนเวทีจริงๆผมว่า บางครั้งผมก็ไม่ค่อยชอบใช้นะเคยลองมาหมดแล้วนะฮะพวกเนี้ย เอาไปลองปุ๊บบนเวทีโอ้โหออกตู้ตู้อย่างดีเลยนะฮะโอ้แบบตู้ระดับเกรด นักดนตรี อาชีพใช้กันเนี่ย โอ้โหไอตัวนี้ที่บอกว่ามันดีนักดีนะหาเสียงดีๆไม่เจอนะ ใครเคยเจอประสบการณ์อย่างนั้นบ้างก็มาเล่ากันฟังบ้างนะครับอันนี้ก็มาแบ่งปันกันในเรื่องของการปรับ sound อย่างไรกับสิ่งที่ให้มันออกมาไอ้พวกนี้ผมก็จะเซตตัวนี้สำรองไว้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการใช้งานที่เป็นอะแดปเตอร์เป็นตัวพ่วงไฟเก้าโวลต์เข้ามาหาเนี่ยบางครั้งบนเวทีมีการสะดุดเนี่ยมันใช้ไฟเยอะนะครับ Regulator หม้อแปลงบางตัวเสียเนี่ยโอ้เอฟเฟกต์ตัวนี้สะดุดเลยนะฮะกลายเป็น True Bypass เหยียบไม่ออก บางทีก็เลยต้องทำไอเสียงตัวนี้ให้พอใช้งานได้ เอาไว้ใช้สำรองด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงที่มีเซตของ Reverb Delay อะไรต่างๆ ผมก็จะทำไว้อย่างนี้นะเพื่อกันกันเหนียวนะอ่าใช้กับการใช้งานนะครับ แต่หลักๆแล้วเวลาผมไปใช้งานเนี่ย ผมก็จะนิยมพวกนี้เซตนี้มากกว่า เหยียบแล้วก็ใช้งานเลย ไวเอาอยากเร่งอยากดังอยากอะไร pedal volume จริงๆถ้ามี multi effect ก็เป็นแบบนี้ของน้องเขานะครับ ตัวนี้ก็เคยไปใช้แต่ว่า sound ที่ออกมา พี่ๆในวงก็บอกว่าแหมเสียงสู้เซตเก่าเองไม่ได้ว่ะ <laughs> ผมก็ว่าใช่ใช่พี่สู้ไม่ได้ <laughs> ตัวอ่าต่อให้ตัวแบบเป็นหมื่นเลยหมื่นสองหมื่นนี้นะเอาขึ้นไปพี่ก็บอกว่าเสียงสู้ไอ้เซตนั้นไม่ได้ว่ะ แล้วหม้อแปลงเองไปไหนมันเสียเหรอหรืออะไรอะแดปเตอร์เองเป็นไงเนี่ยเขาก็จะเป็นห่วงเรื่องเสียงอะไรบนเวที เพราะว่าดนตรีน้อยชิ้นเนี่ยเล่นกันสามชิ้นเนี่ย เสียงกับความติดขัดหยุดชะงักบนเวทีเป็นเรื่องอะไรที่ต้องระวังมากนะครับ ขอบคุณมาก คลิปนี้น่าจะยาว